สวัสดีค่ะพบกับช่อง เก้าเก้า บี เค นะคะ อยู่ที่เกมโรมาค่ายโจ๊กเกอร์บนเว็บไซต์ Lsm99bkk นะคะฝากเข้ามา แปดร้อย เนาะปรับ bet ไป เจ็ดสิบห้า อ่ะ เริ่มกันเลยนะคะ โอ้ สองพัน เออ ช็อตเมื่อกี้ สองพันแปดร้อยห้าสิบ อะไรวะ ทุกคน เมื่อกี้อะไร สองพันแปดร้อยห้าสิบ ขึ้นมา สามพันสี่ อ่ะ ปรับ bet หนึ่งร้อยห้า เลยแล้วกัน โอ้ มาแบบงงๆ สองพันแปด น่าจะเป็นมงกุฎแน่เลยเมื่อกี้ หนึ่งร้อย สวยค่ะหนึ่งร้อยบาท เหยียกต่อ สามร้อย เราเปิด turbo auto นะคะ เอาเทอร์โบออก สองร้อยสามพันสี่ โหช็อตเมื่อกี้แบบ super win เลย อุ้ยโบนัสขาดตัวเดียว ดาบมาไอโลมา สวย โลองุ่นสี่ร้อยห้าสิบนะตอนนี้ องุ่นต่อลงมาสิงโต combo สี่ สี่ free spin นะคะตอนนี้ สี่ละ ลุ้นห้านะคะลุ้นห้าเหยอะมาช่องแรกนะ สวยค่ะห้า free spin ทีนี้ลุ้นหก หก combo จะได้สิบ free spin มาสิบมาสิบไม่มา โอเคห้า free spin ค่ะ ห้า free spin นะคะ หนึ่งรอบผ่านไปอารอบนี้มีคำนวณเก้าร้อยห้าสิบ หนึ่งพัน และอีกสาม free spin นะคะ รอบสุดท้าย มีคำนวณ พันสาม โอเค โอเคพอค่ะเรามากับทุนเท่าไหร่นะแปดร้อยนะบวกมาสี่พันสามก็กำไร สามพันห้านะคะก็กำไรเยอะช็อตนั้นอะ super win อะอันนั้นอะสุดยอดนะคะน่าจะเป็นมงกุฎเพราะว่าดูไม่ทันแต่น่าจะเป็นมงกุฎนะก็ได้สนใจไลน์โชว์ที่หน้าจอหรือว่าจะคลิกที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปไปเลยฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆวันนี้ไปละสวัสดีค่ะ